นี่อายุมิ เธอหายไปไหนเนี่ย ทักไปก็ไม่ตอบ โทรหาก็ไม่รับ นี่เธอเปิดอาลาดไปแล้วเหรอ ทำไมเธอคือมิสซีรีส์แท้ <laughs> อายุมิมึงตอบก็ได้อายุมิ <laughs> lightkira channel สวัสดีสวัสดีครับคุณอยู่กับผมลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่เกม Among Us โกหกวิโกหก <laughs> โกหกเพื่อนตายคอลมส้มตอนครับผมมาไม่เสียเวลาการพูดคุยเซตเดิมเหมือนกับ part ที่แล้วเลยครับเราจะไปสนุกกันต่อไม่เสียเวลาพูดคุยเราไปลุยกันเลย
ทำไมพี่เอ็ดโดนก่อนวะน่ะอย่างงง
เถียงกันเองเงียบๆอยู่กูโดน
GG easy
เฮ้ยหมู่เฮากองทัพแห่งความดี เริ่มต้นมารอบนี้
เรียนหันหันครับผมเย้ยมองข้างเทิงก่อนเลยเปิดมองนี้มาอ๋อโอเคโอเค เฮ้ยอ๋อข้างในสองอันเคครับ ปื้อ แล้วก็ อ่ะโอเคไปครับ เอาของใดนี่โอ้มองนี่ อันนี้ทำอะไรเนี่ยไม่เคยทำอ๋ออันนี้คือเก่าโอเค ยังอีกมีอันหนึ่งข้างเทิงเนี่ยอ๋อยังนี่ อ๋อ 4 5 6 7 8 9 10นี่มาอ้าว
ยังไง
ช่วยผมด้วยครับมันมีสองคนที่ไล่ผมไม่เลิก
ใครครับ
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 ใครครับใครครับ
มีแครอทกับคนที่ใส่หมวกครับ
แครอทกับคนที่ใส่หมวก
ใช่ครับเขาวิ่งไล่ผมไม่เลิกเลยครับ
ที่ผมวิ่งไล่คุณเพราะว่าผมอยากมีพวกไปด้วย
คือผม
แล้วผมไปทำ quest รูดบัตรที่ว่าใส่รหัสอ่ะตรงโต๊ะแอดมินอ่ะ
ครับ
ก็คุณไม่มาเป็น
ผมอยู่ตรงนั้น
ผมก็อยู่ตรงนั้น
ผมว่าข้อมูลน่าเชื่อถือครับอาริฟิน
เอ้ย
เดี๋ยวโหวตใครครับเนี่ย ผมแค่บอกเขาว่าเขาวิ่งไล่ผมเฉยๆ เขาวิ่งไล่ผมสองคนเลยนะแบบ ผมวิ่งลงขวา เสร็จปุ๊บเขาก็วิ่งตามผมผมวิ่งขึ้นบนเขาก็วิ่งตามผมไปเรื่อย
คุณไม่อยากได้เพื่อนร่วมทางเหรอผมก็อยากได้เพื่อนร่วมทาง
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเกือบ
เกือบ
หนูจะไปทำงานต่อสายไฟใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วมับต่อครับ เป็นนายบันไดก็ต้องมาเฮ็ดไฟคือเกาหันละ ไฟครับ แลนครับปาดครับ แลนครับปาดครับนี่อ้าว ฟุกทำไปเนี่ยไหนรหัสอะไรนะ8 6 8 9 5 ถูกต้องจ้าจ้ามาจ้ามันเอาอะไรกันเนี่ย
ผมอาจจะช่วยใคร
เฮ้ยยังว่ะยังไม่มีใครตายว่ะ
ยัง เดี๋ยวช่วยไง
อีกเส้นเดียวเอง
จากการกดตุ่มเมื่อกี้เนี่ย
ลุงว่า
จากการกดตุ่มเมื่อกี้วิเคราะห์จากการตบทั้งหมดแล้วเนี่ยน้ำหนักการตบเนี่ยบ่งบอกเลยว่าเขามีพิรุธ
เขามีพิรุธ
แน่นอนจากการตบเมื่อกี้น้ำหนักมีพิรุธมาก
ลุงเลยอยากได้ผมออกจังเลย
ขวางกัน
งั้นจากการวิเคราะห์ทั้งหมดแล้วที่เขาแพบลงไปเนี่ยแน่นอนครับ
ทำ
สีส้มครับ
บอลลูนเรียบร้อย
อ้าว
สีส้มจากการตบเมื่อกี้สีส้ม
ใช่ครับ
สีส้มจากการตบแพบเมื่อกี้สีส้ม
แพบเลย
เขามีปฏิกิริยาตอนตบแพบเมื่อกี้เขาเสดิร์ด
แต่ลุงหนึ่งอ่ะมีปฏิกิริยาอย่างเงี้ยตลอดนะแบบเฮ้ยลุงจะเอาคนดีออกหรือเปล่า
ไม่มี คุณไม่รู้จักคำว่านัวเนีย
ลองให้ลุงเล่นน้อยคอยนานสักเกมดีป่ะ
ว่าไปดิ
ลุงหนึ่งอยู่นานเกินไปนะ
แต่ผมว่าถ้ามันไม่หนักแน่นพอก็อย่าเพิ่งโหวตดีกว่า
skip ไป skip ไป
คุณเป็นผู้ร้ายคุณ
skip ไปเพื่อน
บ้านเขาอย่างเดียว
ผมรักทุกคนผมรักทุกคน
ผม skip
ผมรักทุกคนโอ้ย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 กูเกือบแล้วกู ไอ้เหี้ยกูเกือบแล้ว ขอโทษ หนูจะไม่กดตุ่มเลยละครับพี่ อย่าฆ่ากูเดียวเลย วิ่งทำ quest เลยเนี่ยกูบอกเลยกูจะทำเทปแซมฆ่าผมจะทำ quest ฆ่ากูได้เลย เฮ้ยขยะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมีคนมาฆ่าผมเร็วเร็วไฟดับแล้วเร็วเร็วเร็วสิ ฟุกฟุกอยู่ได้ฟุกฟุก เจอเจอเจอ งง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 คนละห้องที่ห้องงานมันก็ ต่อสายไฟอ้าว เอ้ยเจ้าอ้าวฟุกอยู่ห้องบน
ตายอีกแล้ว
ฮัลโหล
ตายคนแรกอีกแล้ว
อ้าว
อะไรวะ
เอาคุณฟุก
ช่วยผมด้วย
ใครมาวิ่งสวนออกไปวะเว้ยเพราะว่าสตีฟล็อกแปดเขาฆ่าเสร็จแล้วเขาวิ่งหนีลงมา
ฟุกอยู่ห้องข้างบนสุด
ใช่ไหม
ห้อง
เขาตายห้องไหน
ตายห้องต้นไม้ข้างบน
ต้นไม้ข้างบน
ต้นไม้ตะกี้อยู่หลายคนมาก
ผมหาทางไปห้อง launchpad ผมหาทางไม่เจอวนอยู่ห้องนั้นน่ะตลอดเลย
แต่จากก็ขึ้นไปอยู่นะเมื่อกี้
เฮ้ย
ผมไม่ได้ขึ้นเลยผมไม่ได้ขึ้นเลย
ผมเห็นเขาลงมา
ผมเห็นลาปิดวิ่งขึ้นไปแล้วผมไม่ได้ไปผมยืนอยู่กับแซมผมยืนอยู่ตรงนั้น
สตีฟล็อกแปดเขาเป็นคนฆ่าแล้วก็วิ่งหนี
ด้วยเจะหมดใจเลย Let's go
Let's go Let's go นัวตีนัวตี
เดี๋ยวคุณฟังผมนะผมจะไปห้อง launchpad แล้วผมไปไม่เป็นแล้วผมจะขึ้นไปข้างบนแต่ผมตัดสินใจวิ่งลงมาข้างล่างผมเห็นคุณลาปิดวิ่งไปแล้วผมก็เห็นแซมอยู่ตรงนั้นผมก็ยืนอยู่
ฆาตกรเนี่ยเลือดมันกบปากอยู่เลยจ้าโอ้ดูสิ
เลือดเยื่อเนี่ยเลือดเยื่อยังเต็มปากอยู่เลยเนี่ย
เช็ดปากหน่อย
เจ็ดปาก
สตีฟล็อกแปดคุณไปเถอะไปที่ชอบที่ชอบคุณเถอะจริง
ไอสัตว์เอ้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเล
เอาแล้วคุณโดนโหวตยังไงเนี่ย
ลากยอน
ไม่รู้ผมจะทำ quest ให้เสร็จจริงๆผมจะตั้งใจทำ quest อีหลีเรียนกูสีแล้วบ่เนาะมือนี้นี่อันห้องนี้ไหม ชีแล้วเป็นบ่ดีเสร็จแล้ว คุณเอสมาคุณเอสทำงานแน่นอนชัวร์ผมเชื่อใจเพราะคุณไม่ได้เป็นไป ผมจะต้องเข้าไปทางไหน มาผมไหนคุณเอสมาผมมา ไปด้วยกันนี่ไปด้วยกัน อยู่ด้วยกันเราจะรอดด้วยกันไป ดีดีวะแม่ เราจะรอดจากที่นี่ด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูได้ เข้าไม่ได้ เข้าทางไหนเปิดจุด
ว่า
เอาแล้ว
ผมเท่าที่ผมจำได้นะผมว่าผมเห็นแครอทอยู่แถวๆเนี่ยตอนแรกอะ <laughs> ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ
นั้นมันแถวทางขวาปะ
ใช่ไม่ข้างบนตรงฝั่งต้นไม้
ต้นไม้
อยู่ทางซ้าย
เพราะว่าตอนแรกอะ
ไปปลูกผักหรือเปล่า
เพราะตอนแรกอะผมมาเห็นสีน้ำตาลวิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปไหนไม่รู้ไปกับสีส้มปะอยู่เห็นสีส้มบ้างปะ
ไม่ผมไปกับ
สีส้มก็สีน้ำตาล
กับสีไอ้นี่ส่วนกับไอ้นาวิกะ
ใช่
นาวิก
ส่วนกับนาวิก
คือตอนแรกอ่ะผมก็สงสัยสีส้มเพราะว่าผมยิงอุกกาบาตอยู่ข้างล่างอ่ะผมเข้าไปยิงก่อนด้วยนะแต่สีส้มอ่ะทำเสร็จก่อนผมอ่ะมันใช่เหรอยิงตั้ง20นัดอ่ะ
ทำอุกกาบาต
เฮ้ย
เอาแล้วถ้าเราย้อนไปตอนคุณ
แต่ถ้าไม่ใช่สีน้ำตาลไม่ใช่สีส้มก็สีน้ำตาลอ่ะ
ใช่แน่นอน
สองคนเนี่ย คนที่เหลือนะไม่เห็นเลยนะยืนอยู่ตรงสามเหลี่ยม
ไอ้ที่เหลือมันอยู่ทางซ้ายกันด้วย
ใช่ใช่อยู่ข้างบนกัน
นะรู้เพราะนั้นยืนอยู่ตรงไอ้สามเหลี่ยมที่มันเป็นตัววายนึกออกไหมแล้วคือไอ้สีฟ้ามันเดินขึ้นไปข้างบนเว้ยแล้วแต่วิ่งออกซ้ายมาแล้วเห็นสีม่วงเลยวิ่งตามสีม่วงขึ้นไป
มีข้อมูล
มีแค่สองคนคือ
น้อง
แค่สีน้ำตาลกับสีส้ม
หนูเสดิร์ดใช่ไหมตอนเขาตบตุ่มน่ะหนูเสดิร์ดใช่ไหมบอกพี่มาสิ
อะไรอ่ะ
หนูเสดิร์ดตอนเขาตบตุ่มใช่ไหมพี่รู้
ตามมาเพื่อนรัก เพื่อนรักตามมา
หนูเสดิร์ดก็บอก
ว่าไป
เสดิร์ดใช่ไหมล่ะพี่จับพี่หลุดหนูได้นะ
เหลือพี่เอ็ดวะ
เฮ้ย
ผมบอกแล้วเขา
ยังมั่วถูกเลยมั่วถูกเลย
อย่างมั่วเลยกูยังไม่ได้ฆ่าใครเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ยเป็นคนดีอีกแล้วกูโอ้ ห้องแรกมีแน่ๆนะกดไปเลย เติมน้ำมัน ไปครับผม มับมิบนุบมับแล่นเลยมันดีกว่าจ้าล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 าเดิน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 ภาษาบายแยกพันต่อโอ้จะเมียงต่อเนี่ย เปลี่ยนภาษาซะด้วยเดี๋ยวเคลียร์ร่างก่อนอยู่บนยาวๆเลยดิกู โดดมาฆ่ากูแน่เลยดิ ห้องไหนวะ โอ้ โคตรมืดอันนี้อะไรเนี่ย ทุกคนนี่คืออะไร นี่คืออะไร อันนี้คือ อ๋ออยู่นี่อ๋อ โอ้ยกูว่าเห็นอย่างฮามเลยมันแม่ แน่แน่ แน่แน่แน่ไม่อยู่ไม่สุขเว้ย นี่เฮ้ยอันนี้อะไรวะ อันนี้แหละ อ๋อ ปากต้นหมูปลูกต้นไม้ว่ะดึงต้นไม้แล้วมันดีขึ้นอ่ะ ก็รดน้ำเสียงรดน้ำด้วยมั้งกันอ๋อเนี่ยเสียงรดน้ำแหละที่ท่า เขาอยู่กับธรรมชาติทุกคน ผมว่าผมแตกที่ธรรมชาตินี่แหละอ่ะผมจะตายอยู่กับธรรมชาติ เราอ่ะมีธรรมชาติอยู่ทุกที่ อ่ะ50304ไปดีไหมรอซ่อมไฟได้ไงผมซ่อมเลยผมรอเลยผมเอง นี่ฝีมือไปไงรวดเร็วรอ report ใครตายระหว่างทาง
เจอศพตรงไหนครับผม
จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ไฟดับปุ๊บ ไม่ใช่ห้องไฟครับเส้นทาง
ไม่ดูมันอยู่ตรงไหนหนูเห็นปุ่ม
พี่เห็นศพอยู่ตรงทางที่จะไปทางห้องไฟเลยออกจากห้องไฟลงมาข้างล่างแค่ประมาณ2คืบก็เจอน่องไก่สีดำพาดอยู่ตรงพื้น แต่ผมไปถึงห้องไฟคนแรกและคนอยู่แถวนั้นข้างๆผมน่าจะเป็น ที่ไม่น่าเป็นนะน่าจะเป็นคุณเอสมั้งผมจำไม่ได้ใกล้ๆผม
เอ๊ะมีคนพูดแล้วผมมีสแกน
แล้วมีคนมาทีหลังตรงนั้น ใครกันวะแม่งจำไม่ได้ด้วยตะกี้
สีฟ้าไม่ได้เป็น
สีฟ้าหรือสีน้ำเงินกันแน่
ทำไมอะฟกทำไมผมไม่ได้เป็น
ห้องไฟอะ
เพราะผมเห็นคุณทำงาน
เทพบ๊อบอยู่ตรงไหนวะพี่
เขากำลังกดน้ำอยู่
เขาหิวน้ำเหรอ
ทำไมคุณเห็นน้ำมาทำไมผมไม่เห็นคุณอะ
เขาแห้งคอ
อ้าว
คอแห้ง
เดี๋ยวผมอยากรู้ทำไมเขาเห็นผมกดน้ำแล้วทำไมผมไม่เห็นเขากดน้ำ
อ้าว
ผมยืนดูคุณอยู่คุณถามน้องอันดิสีส้มอ่ะ
น้องอันว่าไง
น้องอันอยู่ห้องไฟไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ไม่ได้
อ้าว
อ้าว
แจ็คพอต
อ้าว
น้องอัน
แจ็คพอต
โดนโหวต
แจ็คพอต
สีส้มอ่ะใช่ปะ
แจ็คพอตแจ็คพอต
ใช่หนูอยู่ตรงตู้กดน้ำ
อ้าว
อ๋อ
ไปแล้วอ่ะ
มา
อ๋อ
มันหมดไปแล้วมือผมไป
คุณสีฟ้าคุณไม่ใช่ใช่ไหมคุณ
ให้หนูเลย ใช่
คุณยืนจ้องผมแบบตาเขม็งอะ
ตาเขม็ง
ที่ทำเฟซขึ้น
รอบนี้หนูจะอยู่เฉย
ตลอดเวลา
คุณนิ่งแปลกๆนะ
จัดไป
ๆไม่เลยยืนไปยืนเฝ้าเครื่องบินหยุดจุดเกิดดูนะ
โอ้โห
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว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 อย่ามางานนะผมเอาทั้งคืนทั้งผีห้ามก็ไก่ร่างไก่ได้ไหนลูกกูเนาะ ไอ้ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ก็อยู่กับใครเด็กสีฟ้า สีขาวอย่าฆ่าผม ฟ้ากับขาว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 ไม่อาจจะมีคนโดดมาฆ่าก็ได้นะตอนเนี้ยโดดมาเด็ดหัวเฉยๆอ่ะแล้วก็แบบให้ผมสงสัยกันเองอ่ะ ฟ้ากับขาวฟ้ากับขาวฟ้ากับขาว ปังทำไรก็ซับประทานเหรอพี่เสร็จแล้วแหละน้ำปัง ทุกคนทุกคนไปกันเลยไปด้วยกัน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 ฟ้ากับฟ้าไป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  ไปกันสามคนไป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 ด้วยกัน อ้าวผมไม่ได้เป็นนะสามคนตัดไปเลยขาวฟ้าผมสามคนตัดทิ้ง
คนดีเหมือนกันนี่หว่า
ตอนแรกอะผมว่าผมจะไม่โหวตแล้วนะคือกลัวคุณโดน
ผมขอพูดได้ไหมครับผมจะไม่ให้อาริฟีนตายฟรี
ว่าไปคุณเกียวโต
ตอนแรกผมกำลังดื่มน้ำอยู่กับอาริฟีน เสร็จปุ๊บทีนี้ผมเดินขึ้นมาแล้ว
ผมออกจากสารระบบอีกแล้วว่า
ไม่ได้มีคุณนั่นแหละอยู่แต่คุณเฝ้าแต่ตรงนั้นน่ะคุณไม่ไปไหนเลยเสร็จปุ๊บ
ถามคุณ
เดินไปแป๊บหนึ่งอาริฟินได้จากเราไปแล้วครับผมขอเรียกว่าผมมั่นใจคนเดิมที่ผมโหวต
ตัดถ้าเหตุการณ์นี้ตัด3คนออกไปเลยคือผมน้องปังแล้วก็ ชื่ออะไรนะชื่อนัทใช่ไหมคุณนัท
ใช่ใช่ใช่
สามคนเพราะอยู่ด้วยกัน3คนจนนั่นแหละ
วาระสุดท้ายของอาริฟิน
ใช่ตัดได้เลยคือแต่พวกคุณนี่แหละ5คนด้วยกันอ่ะที่ต้องวิเคราะห์กันเองถ้าเป็นคนที่เหลือนะเหลือแค่พวกคุณแล้ว
เฮ้ยผมอยู่กับจา
ก็วิเคราะห์กันเองวิเคราะห์กันเองไงแต่คุณต้องตัดช้อยกันเองว่าใครไม่อยู่สถานการณ์อยู่ในเหตุการณ์
ผมอยู่ห้องไฟอัพโหลดแล้วผมก็วิ่งไปหาโจเตียวข้างบนเพราะว่าออกซิเจนหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ใช่
นั่นแหละแล้วผมก็จะวิ่งไปห้องไอ้นั่นแหละทำอันนี้ออกซิเจนเหมือนกัน
งั้นก็แสดงว่าไม่มีฟุกฟุกกับแครอท
ใช่สองคน
อยู่ที่กดน้ำ
อีกแล้วเหรอ
กับใคร
กด
ก็เมื่อกี้กดแจ้งตอนกำลังจะทำกดน้ำอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อะไรคือกดน้ำทำไมกูไม่เคยกดวะ
คุณไม่เคยไปกดน้ำเหรอคุณไปซื้ออ่ะไปซื้อน้ำอ่ะคอแห้งอ่ะ
แล้วโหวตใครตอนนี้
อ่ะ
ฟุกฟุกไง
เอ้า
อ่ะ
เอ้า
โหวตอะไรกันผมโหวตแล้ว
อ่ะ
เอ้า
ตามผมตาม
ก็ตาม
ผมตาม
เขาเฝ้าอยู่ตู้น้ำไม่ไปไหนเลย
สีเขียวกับสีม่วง สีเขียวกับสีม่วงป่ะผมรู้สึกว่าเป็นเทพแซมกับเทพจ่าป่ะ
กับตัน
เทพจ่าไม่โวยเลยว่ะผมว่าใช่จ่า จ่า จ่า จ่ากับพี่แซมวันนี้ผมจากเซนนะไม่รู้ผิดหรือเปล่าอันนี้ หลบก่อนหลบก่อนจะตามเราเป็น report ศพ มีแน่มีแน่บอกเลยว่ามีแน่ ถ้าจ่าไม่ตายนะ โอเคน้องอันตาย
ผมกำลังสงสัยแครอทอยู่เลย โอเคผมไม่สงสัยแล้ว
ผมกำลังต่อสายตรงอยู่
พี่นัทหายไปไหนเมื่อกี้
ไปซ่อมไฟแต่ยังไม่ถึงเลยเห็นแต่ตีนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่6คนก็แสดงว่าถ้าอยู่2ก็คือมีคู่แน่นอน
ถ้าผมจะเชื่อ3คนแรกที่อยู่กับผมจากคดีแรกก่อนก็คือผมสามารถเชื่อใจฟางกับนัทได้เท่านั้นและคนที่ผมสงสัยก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ดีคือสตีฟกับ
แต่เราไม่รู้ว่ามี2คนหรือเปล่า
พี่สงสัยสตีฟกับนาวิกแต่พี่ไม่มีเหตุผลน่ะ
แต่พี่ฟุกอาจจะชัวร์ก็ได้นะ
ก็ไม่รู้แต่พี่สงสัยแค่2คนเนี้ย
ผมวิ่งวนกับลุงอยู่แล้วอยู่ดีลุงก็หายพอลุงหายจากนั้นไฟก็ดับ
เพราะว่าคุณไปทำ quest อะไรวะเทพจ่าข้างล่างขวา
ผมต่อสายแล้วผมก็คิดว่า quest มันเสร็จแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วมันมี3สายที่ต้องต่อผมก็เลยกำลังจะวิ่งไปอีกสายอีก2สายแล้วก็มีศพ
คิด
หนูว่าเป็นการโดดท่อเพราะว่าลุงเพิ่งผ่านพี่อันกับลุงอะเพิ่งผ่านหนูไปแป๊บเดียวเอง
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าลุงหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ตรงไหนกัน
ถ้าเอาแบบไม่มีข้อมูลนะผมเอานาวิกกับสตีฟ
ผมเอาลุงหนึ่ง
เหมือนเทพบ๊อบกำลังทำกับผม
เฮ้ยลุงหนึ่งไม่ใช่
ถ้าลุงหนึ่งจะฆ่าผมต้องเป็นศพมากกว่า
ใช่
แครอทนะ
ใช่เพราะวนกันนานมากแล้วก็ผมอยู่กัน2คนก่อนหน้านั้นอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วผมเดินงานอย่างเดียวเลยเทพบ๊อบ
ผม
ไม่พูดเลยหน่อยเหรอพี่แจม
ไม่พูดอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ว่า
พูดเยอะเจ็บคอ
อะไรวะเนี่ย
อยู่เฉยๆกูก็โดนอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ไปแล้วไม่รู้ผมไม่รู้ผมเดาเส้นถูกไปเส้นอาจจะผมพังก็ได้นะเพียงอาจจะพังก็ได้นะ เดี๋ยวเสร็จแล้วทุกคนผมจะอยู่ครับน้องปังเชื่อผมไม่ได้เป็นอ่ะน้องปังไม่ได้เป็นแน่ๆ3คนเรา3คนไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปก่อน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  เดี๋ยวพวกเรา3คนชัวร์ ไว้คนจ่าเลยแน่ ผมว่าจ่าแล้วว่ะทุกคน ไอ้เหี้ย สีขาวเทพจ่า
ผมก็ยังยืนยันคำเดิม
ผมไม่พูดอะไร
ผมเห็นกับตาสีขาวฆ่าว่าผมอยู่กับ3คนตลอดกับหนูปังไปด้วยกันตลอดเขาโดดท่อโชว์ผมแล้วเขาก็ฆ่าหนูปังแล้วผมก็วนกลับมา
ผมมีนิทานมาเล่าให้ฟังฮะ
เฮ้ยว่า
คือตะแกะผมอยู่ข้างบนกด reactor ใช่ไหมผมวิ่งลงมาผ่านในห้องชื้นๆอ่ะกำลังชื้นอยู่ดีๆผมก็จะกดเปิดประตู กดผิดกดโดดท่อไอ้สัตว์เอ้ย
กูก็ว่าอยู่ กูก็เชื่อใจมาตั้งนานโอ้โหนี่กูเชื่อใจเป็นคนดีมาตั้งนาน นี่ก็อยู่กับผีเหรอวะ อยู่กับผีเหรอวะ
อย่างพีค
เรื่องนี้ดีนิทานเรื่องนี้สนุก
ทำไมพี่ทำแบบนี้
มันสองโหวตมาแล้วพี่
โอเคครับขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหากใครถูกใจชอบใจเกมนี้คลิปนี้คอมเมนต์บอกด้านใต้เลยอยากมีต่อคอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลยครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสุวีดาสวัสดีทุกคนครับ